บอลที่นิติพงศ์ ธิติพันธ์ไปที่เอเบตี้ดีดโอ้โหหลุดเลยครับธิติพันธ์หักเข้ามาลูกนี้โอ้โหไปย้อนหมดแต่ว่าได้ซัดบอลตรงตัวครับ คือต้องถอยไปยิงนิดนึงนะครับเอเวอร์ตันไหลซ้ายมาเฮเบอร์ตี้เอาให้สวยเลยครับลูกนี้บอลไต่เส้นไม่ออกนะครับปกเกล้ามองด้านในเปิดมาลูกนี้แล้วก็จังหวะโอ้โหยังสไลด์เอาบอลไม่พ้นอันตราย หยอดไปเสาไกลได้จริงแล้วก็ติดเซฟโอ้โหจังหวะตีลังกายิงแล้วก็ล้ำหน้าครับแล้วยังไงครับลูกนี้วสันต์โอ้โดนอีกแล้วครับแม่ครึ่งแรกนี้โดนจี้หาครับวานเดอร์หาเหลี่ยมอยู่วานเดอร์แล้วยังไงวานเดอร์ยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
แม่หลบทั้งวสันต์หลบทั้งอากินาโดครับแล้วก็เข้าขวาเลยครับ ลุงรัฐเจอกับอับดุลฮาฟิสครับลุงรัฐยึกจักอยู่ลุงรัฐหาเหลี่ยมซ้ายเอาซ้ายล็อกเข้าขวาแล้วก็เปิดลูกนี้ยังโมสกลับไปได้ครับณัฐพงศ์บอลยังไม่พ้น เป็นชยาวัฒน์กลับตัวแล้วเปิดลูกนี้เสาสองได้โขกเป็นเด็กเรียบร้อยสิครับแบบนี้1-0โอ้โหปรับตำแหน่งการเล่นอาวานเดอร์ไปยืนหน้าเป้าแป๊บเดียวได้ประตูเลยครับ 1-0 เลยครับลูกเปิดจากชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์ครับ พอส่งชยาวัฒน์ส่งลุงรัฐมาเทปตี้ก็จะถอยลงมาต่ำนิดนึงนะครับ จะเล่นลักษณะเหมือนเป็นมิดฟิลด์เอาเปิดมาลูกนี้หลุดอีกแล้ววานเดอร์ล็อกมาเข้าขวาเน่งๆวานเดอร์จริงลูกนี้เรียบร้อยครับ 2-0ครับ
เรียบร้อยครับ
นาที68ครับ Vander Luiz ครับห่างจากสกอร์แรกไม่ถึง5นาทีนะครับ
โอ้โหลุ้นแฮตทริกในเกมนี้เลยครับ Vander Luiz ครับ
ข้ามมาซ้ายครับพีรพัฒน์ ให้กับวานเดอร์ตอนนี้หลุนอีกลูกเปิดมาลูกนี้ได้โขกแล้วก็เป็น 3-0 ครับ
โอ้โห
มามูดดาฮัตฮาครับโอ้โห3ประตูในช่วงเวลา 7-8 นาทีเองครับไปกันใหญ่เลยครับ
นาทีที่70นะครับแล้วก็เป็น คนนี้มามุดดาฮาทาครับที่มาทำประตู